สวนบ้านตู่ภพธรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จภายในสองวัน
พี่ดุ๊กเป็นคนน่ารักนะครับ แล้วก็งบผมค่อนข้างน้อยในการทำสวน เราก็เลยจ้างคนไม่พอ พี่ดุ๊กก็เลยเป็นอีกหนึ่งแรง
กูก็เลยต้องทำเองเนี่ย
<laughs> คนเห็นรายการนะเห็นแค่แวบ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 ใช่ป่ะรายการมันสั้นๆ พี่ดุ๊กคืออยู่ทั้งวัน มันเป็นสวนที่พูดแล้วมันดูชีซี่นะ แต่มันเป็นแบบสวนในฝันนะพี่
ว้าวเดี๋ยวแล้วนั่นอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะรกร้าง หรือรุงรังอย่างไร
เป็น
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยังไงหวัดดีครับเจ้าของบ้าน
ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ถามคนนี้ดีกว่าครับ
มันคืออะไร
มันคือสิ่งที่เราทำเพื่อลูกได้
<laughs>
<laughs> แซวเล่น
<laughs> มันคือ playground ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นสวนที่พี่ตั้งใจว่ายังไงมันก็ต้องปรับไปตามความต้องการของเจ้าของบ้านอยู่ดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราคุยกันเยอะแยะเราคุยกันตั้งแต่เขาใหญ่จนสุดท้ายเนี่ยทริปล่าสุดก็คือเรามาสำรวจบ้านแล้ว
ค่ะ อืม
ใช่
เราก็ได้เห็นแล้วว่าเอ้ยโอเคเขาตั้งใจจะตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วแหละ
ครับผม ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ครับ
ใช่ไหมฮะ
น่าจะต้องอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็เป็น เป็นบ้านสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กน้อยเพราะฉะนั้นไอ้จุดที่เราเห็นอยู่ตัวนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่จะต้องพยายามหาทางวางในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเฮ้ยมันอยู่ได้กับสวนส่วนหนึ่งเป็นของพ่อแม่อีกส่วนหนึ่งของเด็กแต่เรายังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องสวนเราเลยซึ่งจริงๆหลายๆคนเนี่ยแอบเห็นแล้วแหละระหว่างที่เราเดินคุยอะว่าเฮ้ยมันโอเคตอนที่เราคุยกันไงว่าเราจะหา
ใช่ อืม
อืม
ไม้ประธานแล้วเราก็ไปไง
ใช่ค่ะ
มัน
ไปเดินหากันที่ตอนนั้นคลองสิบสี่นะ
ใช่ครับผมมาเรื่อง
ใช่
จะเอาต้นนั้น
เยอะที่สุดแล้วเขาเขา happy กันไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เขาเดินเข้าไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
คือจริงๆอะเราแอบมีคลิปด้วยวันที่เราแอบดีลกันสองคนนะแล้วนี่ก็แบบมันจะ
ใช่
จะดี
ใหญ่ไปไหมพี่ทุกเอ๊ะมันจะดีเหรอหรือต้นอะไรดีนะ
อ่ะเราไปดูใหม่ไปดูใหม่วนใหม่ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนี้
มาปล่อยเขาวนไปแล้วเราก็มากระซิบว่าปล่อยเขาวนปล่อยเขาวนเรารู้แล้วแหละว่าเอาต้นนี้
อันนี้ <laughs>
อ๋อ เหมือนเขาเลือกกันแล้วนะฮะอันเนี้ย
เออเนี่ยเราเกาะกันอยู่เนี่ย
นี่เขาขึ้นไปยืนกันเหมือนเป็นเจ้าของมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
รถว่าไง รถว่าไง
หนูชอบอันนี้พี่ดุ๊ก
รถ ใช่
อืม
เราก็ไม่ต้องไปฟังเสียงตัว
ได้ฮะนี่เอากระเป๋าตังค์ผมไปเลยก็ได้ครับ
เออ อ่ะได้เหรอได้เหรอเอามาเลยเอาเลย <laughs> สวย
มาเอา เอาตังค์
เลือกกันหมดแล้วอะ
สวยนะอันนี้เข้ารอบ
อ่ะ
number one
โอเค
โอเค
น้ำมันวันเลยใช่ไหมครับ
number one เดี๋ยวเราไปดูอีก
number one พี่ว่ามันพอดีลงตัว
ดูผมไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับกล้อง
<laughs>
กล้องยังไม่อยากจะจับมาทางผมเลย
เดี๋ยวยูไปเลือกตัวเล็กๆก็ได้
เออ
เดี๋ยวเราลองไปด
แต่ว่าอันเนี้ย
ู choice อื่น
อันนี้ไม่อันนี้เอาจริงๆไม่ได้อะไรนะแต่พี่ว่ามันคือตรงกลางระหว่างสองคนเพราะมันมีความเป็นต้นไม้แต่ขณะเดียวกันมันก็มีลีลา
ฮะฮะ ใช่ อ่าใช่
คือฟอร์มขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเป็นแตกพุ่มข้างบน
เอาจริงสวยผมว่าขนาดไอ้นี่ยังสวยเลยไอ้ลายลายไม้เขาใช่
texture มันอ่ะ ใช
อืม่ลายไม้เขาสวย
จบจบเอียงนี่แหละเท่
choice ไป
ถูกไหม
มันก็สวย
ตกลงเราได้ต้นนั้นนะ
ต้นหลงต้นหลงพี่ดุ๊ก
ต้นนู้น
อืมต้นนู้น
จริงๆผมไม่ต้องมาก็ได้มั้ง
<laughs>
<laughs> น้อยเป็นเป็นเวน้อยใจแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องมาหรอก
ต้นนู้นสวยสุดแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ต้นอื่น <laughs> สังเกตไหมครับว่าต้นอื่นทุกคนก็เหมือนดูผ่านๆอ่ะ
จริง
ไม่ก็มันยังไม่โดนจริงๆไงไม่ใช่เราเปิด
ก็เรียกว่าแบบใจมันไปแล้ว มันไม่ได้ตั้งใจดูแล้วเดินเดินก็
ไม่ใช่ เราเปิดใจแล้วหนูเปิดใจแล้ว
เปิดใจแล้วใช่ไหม
อืม
เปิดใจแล้วจริง
โอเค โอเคสวยจริง
ไปงั้นเรากลับไปที่ต้นนู้น
ๆอ่ะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทุกทีมเนี่ยมารุมกัน ผมต้องการทำอันนี้ให้มันเสร็จภายในไม่เกินสองวัน เพราะฉะนั้นถ้าจะสังเกตว่าทีมสวนผมก็กำลังขุดเพื่อลงต้นไม้ เดี๋ยวทีมข้างนอกเนี่ยก็มีการเชื่อมเหล็กรอที่จะทำ border ทีมต้นไม้ใหญ่ขุดหลุมไม่เรียบร้อยแล้ว เตรียมลง แล้วก็บางส่วนก็เพิ่มเติมไซที่ทางหมู่บ้านเขาไม่ได้มอบไว้ให้ และเข็มเหล็กก็กำลังลง ทุกอย่างเนี่ยมารุมอยู่ในที่เดียวกันในช่วงเช้าก่อนเที่ยงของวันแรกงานช้างแต่ใช้เวลานิดเดียว
ใบไม้ทุกใบกิ่งไม้ทุกกิ่ง ฉันว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม รู้สึกดี ที่ได้เห็น
อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่ขอให้เจ้าของบ้านนะมาคุยกับรากไม้หน่อยเร็วคุยกับรากไม้นิดนึงมันเป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้คุยกับเขา
ไปไหนมา ขอให้แข็งแรงร่มรื่นนะครับมั่นคงมั่นคงแข็งแรงอยู่กับบ้านเราไปนานๆเลยนะครับ
หน้าไม้อะครับพี่จะให้ประมาณนี้ปึ๊บ
หน้าไม้หมายถึง
หน้าไม้คือด้านหน้าเขา
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
รูปหล่อๆสวยๆของเขาที่คนมาเห็นแล้วเฟสแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยต้นนี้เราต้องมองสองมุมนะเดี๋ยวเราไปยืนตรงหน้าประตูนั้นกันไป
ฮะ
เรารู้สึกไหมว่า feel มันเริ่มเปลี่ยน
รู้สึกครับ
รู้สึกไหมว่ามันเริ่มมีความร่มเย็น
รู้สึกหวาดเสียวด้วยครับตอนนี้ <laughs> เสียวกำแพงมาก
มาทางด้านนี้เยอะๆระวังเกี่ยวกระจกนะแล้วเดี๋ยวพอลงแล้วพี่ขอเข้าไปดูจากในบ้านแป๊บหนึ่งค่อย confirm นะอาวางไม่ต้องห่วงนะอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันด้านเดี๋ยวเราจะตัด
อ่าอ่าฮะฮะฮะ
นึกออกไหม แต่ว่าพี่ว่าโดยเส้นของมันตรงเนี้ยพี่ว่าสวยก่อนเข้าไปดูในบ้านเราวิ่งไปดูด้านหน้าอีกนิดนึงก่อน
โอเค ต้องวิ่งด้วยนะฮะเดินไม่ได้พี่ดุ๊กบอกให้วิ่ง
ต้องวิ่ง ต้องวิ่งฮะ เนี่ยโอ้โหสวย
อ่า
สวยมันทำให้บ้านดูแบบว่า soft ขึ้นเยอะเลยนุชนุชมาดูจ้ะหน้าไม้ สวยไหม นะครับตรงกิ่งที่เรากังวลเดี๋ยวเราเรา trim trim ออกได้
ค่ะค่ะ
ผมขอวิ่งไปดูนอกบ้านแป๊บนึงนะครับ
นะครับ โอเค เอาเลยวิ่ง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 
ห้ามเดิน
<laughs> คือเอาจริงๆนะหลายๆครั้งเวลาไปเลือกต้นไม้อะบางต้นก็ไม่ได้เหมาะกับบ้านนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ต้นนี้พี่ว่า
หนูว่าเหมาะ ในที่สุดไม่
ในที่สุด
สวยครับ
ยังไงฮะ
สวยครับ
พี่ตู่เขาอยากรู้ว่าคุณทำอะไรลงไป
คุณทำอะไรลงไปครับคุณอานนท์
อ่า <laughs> อันนี้เราเรียกว่าเป็นค้ำยันรูปแบบอ่าที่ไม่เห็นโครงนะครับ ก็คือเรียกเป็น
ครับ
Flexi Tree Belt นะครับ
เซ็กซี่
อ่า Flexi
Flexi
อ๋อเฟล็กซี่ครับครับ
ครับผม Flexi มาจากแปลอ่าแปลว่า
ในในสมองคุณคิดอะไรอยู่
flexible
จูนแป๊บนึงครับขอโทษครับเหนื่อย
อ่า
ได้ครับก็คือเราจะใช้ตัวเข็มขัดเนี่ยรัดตัวโคนตุ้มต้นไม้ไปเลย
วันนี้โดนแดดเยอะ
แล้วก็ยึด
อ่าอ๋อ
ยึดให้แน่นด้วยตัวเข็มเหล็กนะครับ
เนี่ย
อ๋อ
คุณเห็นไหมว่านี่มันคือเป็น belt ที่เขาขัดกันไปมารัดตัวตุ้มเอาไว้
อ่าฮะฮะ
ครับผม
และตัวเนี้ยตัวเข็มเหล็กตัวนี้โอ้โหนี่ทำมาหลายบ้านแล้วนี่อลังการสุดนะเนี่ย
อันนี้สูงสามเมตรเลยครับ
สามเมตรถูกไหมฮะ
เพราะว่าต้นนี้สูงใช่ครับ
สูงประมาณเจ็ด แล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเขาก็รู้สึกว่าเออเขาต้องการให้มันมั่นใจเท่ากับว่ารากเขาเนี่ยจะลงลึกไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่รากฮะ
ฮะ
แปดลากครับ
แปดรากรากละ
อืม
สามเมตรใช่ครับ
สาม แล้วไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเรามาดูทางนี้มันจะค่อยๆหมุนเป็นเกลียวเหมือนไขน็อตนี่ไงฮะเสร็จไปแล้วนั่นนะแล้วมันก็จะไปล็อกไอ้ตัว belt เนี่ยทั้งหมด
ฮะฮะ อ่า โหมันอยู่ใกล้กันมากเลยเหมือนกันนะฮะ
จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เขา concern มากก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ
อืม
Green Products เรื่องของความไม่ทำลายโลกแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของต้นไม้เขาก็เลยมาทำงานกับพี่
อืม
ครับ
และจะบอกว่าการที่ใช้เข็มเหล็กเนี่ยไม่ว่าจะใช้ในโครงการแบบไหนก็ตามเนี่ย
อ๋อ ครับ
ครับ
มันลดการปลดปล่อยคาร์บอน
พอใช้ตอกเสาเข็มมันก็จะต้องมีเครื่องจักรมีอะไรการ
มีการขุด
ขุด
ครับ
การยิ่งขุดเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ปลดปล่อยคาร์บอนเยอะแต่ตัวนี้มันเป็นเกลียวที่หมุนลงไปมันมันมันแทบจะไม่มีการปลดปล่อยคาร์บอนเลยแล้วก็
ใช่ครับ
การขนส่งง่าย
ครับ
เนี่ยแปดเข็มก็เที่ยวเดียวเลยจบและที่สำคัญคือทุกคนอาจจะเจอปัญหาว่าซื้อไม้ล้อมฟอร์มสวยๆแบบนี้มา
เที่ยวเดียว
ฮะ
เอ้ากลายเป็นว่ามีอย่างเงี้ยค้ำแล้วก็ต้องเปลี่ยนทุกปีแล้วก็เส้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยบางต้นน่ะเปลี่ยนไม่ได้ด้วยงั้นผมก็ฝากไว้ด้วยว่าหลายๆคนที่ทำสวนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมาตายตรงที่ว่าเส้นสายของไม้ค้ำต้นไม้เนี่ยแหละ
ครับ
ทำให้สวนเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดตา
อ่าครับ
ก็แนะนำอันนี้เลยนะครับ Flexi Tree Belt
Tree Belt ครับ
ก็คือเข็มขัดรัดต้นไม้ที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เราแปะมือกันทำงานกันมาหลายคลิปแล้ว
อืม ครับ อ๋อเหรอนี่คือคิดขึ้นมาใหม่เลยเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ พัฒนาร่วมกันกับพี่ดูครับ
อ๋อว้าว
ว้าวไหมอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
เราได้ยินเสียงเพื่อนบ้านไหม
ครับได้ยินครับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้แต่เราแข่งกับเขาดินี่คือเสียงการเจาะเสาเข็มของเรา
ครับ ครับ เหมือนสว่านตัวเดียวอะฮะ
เหมือนสว่านเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเหมือน
เหมือนเครื่องดูดฝุ่น
อ่าฮะ
ไดร์เป่าผมขอบคุณครับลุยต่อเลย
ครับผม
ครับเดียวเสร็จเราไปหาอะไรชิวๆตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเราไม่มีไม้ค้ำเลย
<chuckles> ใช่ฮะ
เพราะว่าเราใช้เข็มเหล็กมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงตัวมากอ่ะ
ฮะ ครับจริงครับ
อืมใช่ค่ะ
คือจริงๆหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมพี่ดุ๊กใช้แต่ olive เสม็ดแดงจริงๆมันไปต้นอื่นก็ได้
อืม
แต่ความลงตัวของแต่ละต้นกับสถานที่แล้วก็สไตล์เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้เสม็ดแดงเพราะลีลาแล้วก็เส้นสายของมันเนี่ย
อืม
ครับ
มันให้ความเป็นอะไรที่สามารถจัดสวนที่มันเป็นสวนที่มันดูไม่ใช่เป็นสวนไทยจ๋าจนเกินไปอ่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ได้มันมี feel ของสวนอังกฤษนิดๆเพราะว่ามีพวก
ครับ
ใช่ใช่
นี้ครับตัวนี้เนี่ยใช้กันแบบตลอดเวลาเลยผมนิยมใช้เพราะว่า
อืม
แล้วก็มันก็ช่วยทำให้ สวนเนี่ยมันมีความกราฟิกขึ้นมานิดนึง
อุ๊ยแต่มันน่ารักจริงๆพี่ดุ๊กน่ารักจริง
ดูแลง่ายด้วยแล้วเนี่ยเราก็มาใส่กันเป็น layer สูงต่ำคือของผมเนี่ยจะมี
ๆค่ะ
basic สามไซส์
ครับ
ผมจะเรียกว่า
อืม
นี่ไง S M L
อ่
อ่า
แล้วก็สั่ง
า
S M L มาเลย
ฮะ
ค่ะ
คือสำหรับบ้านนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยค่อนข้างจะเอาจริงๆนะมันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับพี่
ฮะฮะ
เพราะว่ามันต้องมีความพอดี
อืม
คนนี้ชอบสีสันของดอกไม้ คนนี้ชอบความเรียบง่ายในการดูแล แล้วก็
อืมอืมอืม
ความพอดิบพอดีมันการที่จะเลือกต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนแรกอ่ะเราไปกันแบบตู้มมากเลยอ่ะก็ทำเอาเจ้าของบ้านตกใจเหมือนกันนะจากดีไซน์แรก
ดีไซน์แรกมันสวยมากครับแต่ว่ามันมีงานปูนเยอะมาก
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มาพร้อมกับราคาที่มันสูงขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่ะ
ก็ตกใจเรื่องนั้นเป็นหลัก
เราก็เลยอ่ะอย่างนี้มันเป็นตัวอย่างของสวนที่เราหั่น budget ออกมาแล้วก็ยังคงได้
ฮะฮะ
สวยอยู่ค่ะใช่ค่ะ
feel นะ ก็เลยเลือกใช้เป็น border เหล็กอ่ะเราเดินมาดูกันนิดนึงทางด้านนี้
อืม
วันที่สองยังคงวุ่นวายอยู่ เพราะว่าเราต้องการเร่งรีบ แต่เมื่อวานนี้งานก็เสร็จไปหลายส่วนแล้ว แล้วก็มีการตัดหญ้ามันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น งานสวนนะฮะที่ทำ border curve ต่างๆเนี่ยลงต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะลุยเจ้าต้นใหญ่กัน เราจะสร้าง border แล้วก็จะทำปูหินที่เป็น cobblestone ที่เป็นหินแกรนิตลุยต่อครับวันนี้เสร็จภายในสองวัน ด้านนี้ดูสีบนเสือเขาดิลองไหมจ๊ะพร้อมกระเทียมดอง
นี่ออกมาดูสวนนะครับหรือว่าอะไรครับ
คุณคุณออกมาดูสวนเลยคุณออกมาดูส้มตำไม่เผ็ดไม่เผ็ด
นี่แก๊งมั่วบ้านงานนี่
อย่าเลยคนถ่ายมันอยากจะชิมพี่ตู่เขาอยากจะชิมอันเผ็ดนะฮะเอาละทีมงานกูไม่ได้กินข้าวแล้ว
แซ่บบัว
อืมคัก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 
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมุมนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการที่พี่เลือกใช้
อ่า
border เหล็กซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นครั้งแรกในบ้านชินแต่จริงๆพี่ใช้เริ่ม
อ่า
อืม
จากที่ออสเตรเลีย
อ่
อ๋อ
ฮะแล้ว
า
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน work มัน save cost แล้วมันก็ช่วยทำให้บ้านเราดูพริ้วเพราะว่าบ้านเรามันเป็นทรงเหลี่ยม
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งสไตล์บ้านของเราเนี่ยมันมีความ modern classic อยู่ในตัวแ
ค่ะ
ครับ
ต่แล้วพี่ก็อยากให้บ้านมันดู soft ขึ้นด้วยเส้นสายดังนั้นเนี่ยแปลนของพี่ที่วางไว้เนี่ยถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นที่โค้งเพิ่มความละมุนให้กับสวน
อืม ใช่ดีมากเลยค่ะหนูชอบ
อืมอืม
นะแล้วเสร็จแล้วพี่ก็จะหยอดไม้รองซึ่งเป็นตัวรองมาจากต้นเสม็ดแดงคือด้านหลังเรา และกลายเป็นมุมที่ตู่บอกว่าเอ้ยไม่
ฮะ
expect ว่ามันจะดี
ใช่อันนี้สวยมากมันเป็นมุมที่ที่มันเห็น พวกตู้ไฟตู้อะไรเกี่ยวกับ
อืม
โซล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูแห้ง
อืม
อืม
ตอนแรกอะฮะแล้วมันจินตนาการไม่ออกมันจะกลายเป็นมุมที่แบบเหมือนสวนแบบมีความคล้ายๆสวนญี่ปุ่นเล็กๆด้วยต้นแกเวเลียที่มันเหมือนบอนไซ
อ่ามินิมอลเบาๆ ถูกต้อง ตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้ความพลิ้วของลีลาประมาณหนึ่ง
ใช่ ฮะ
แล้วจากนั้นเนี่ยพี่ก็เลยโยนมาอีกต้น
ฮะ
ขอสองต้น ก็คือเรียกว่าปรึกษากันบอกโอเค
ค่ะ
ต้นรองขอสองต้น
ครับ
ก็ได้ต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นออกสีชมพู
ใช่
นะฮะอันนี้
มีดอกแล้วด้วยสวยมาก
น่ารัก
ใช่เขาเรียก lollipop แต่เป็นแกเวเลียใช่
ๆอ่ะดอกเนี่ยแหละฮะเรียกว่า lollipop
แล้วก็โยนสีไปที่กุหลาบ
ครับ
แล้วสังเกตว่าพี่จะใช้สีนี้มาตัด คือไม่ใช่เป็นบล็อกสีเขียวอย่างเดียว แต่ก็มีบล็อกที่มันเป็นสีเข้ม
ค่ะ
ครับ
ของหงฟู่
อืม
เพื่อไม่ให้เลี่ยนจนเกินไปแล้วก็มา spot ไว้ตามจุด
อืม อ
ค่ะ
ต่างๆ แล้วก็เทคนิคเดิมก็คือจะหยอดสีของดอกไม้
ืม
ตัวนี้ทนนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคือได้แดดขนาดนี้happy
อืม
เดี๋ยวมีดอกมาเรื่อยๆนะครับ ยี่โถแคระนะครับ
ค่ะ
ยี่โถแค
ยี่โถแคระ
แต่ตัวนี้อาจจะเป็นไม้ล้มลุกนิดหน่อยงอนไก่สีขาว
อืม
ตัวนี้เรียกว่า African Sky อันนี้มันเพิ่งลงไม่กี่วัน เดี๋ยวพอมันฟื้นตัวแล้วอ่ะมันจะโอเคมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดูด้านนี้หน่อยเราอ้อมมาหลังเครื่องเล่น ตรงนี้พี่ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เพราะต้องการจะเหลือ space ไว้ให้
ครับ
เพื่อ
ค่ะ
ครับ
จะตั้งเครื่องเล่น
อืม
เพราะพี่แอบเห็นแล้วในรูปว่า
ครับ
โอ้ มันใช้ได้ มันใช้พื้นที่แล้วมันก็ต้อ
<laughs>
<laughs>
งมีที่ให้เด็กวิ่ง
ใช่ใช่
อ่าฮะฮะ
ดังนั้นเนี่ย border พี่จะแคบลง พี่ก็เลยหยอดสีให้นิดหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในบ้านนี้ฮะมันก็จะมีความ green เป็นหลัก
อืม
สีเขียวที่มันมีความต่าง
ครับ
อย่างทางด้านนู้นก็จะเป็นเฉดสีเขียวทองมาผสมมาเบรกนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการหยดสีด้วยไม้ดอกต่างๆและก็เก็บความเรียบร้อยด้วย
ครับ
border แล้วก็หินกรวด
อืมอืมอืม
อันนี้คือสไตล์ แอบมี hardscape ที่เจ้าของบ้าน request มาคืออยากได้ตัวนี้ Cobblestone ซึ่งเราตัดสินใจเลือกที่จะเป็นหินแกรนิต
แกรนิต
เอามาล้อมเจ้าต้นเสม็ดแดงที่พี่มี border กลมอยู่ พี่ว่ามันทำให้มุมมองจากในบ้านอะสวย
สวยสวยขึ้นจากทั้งหน้าบ้านตรงเนี้ยมองเข้ามาก็สวยค่ะ
อืม
อืม
จากในบ้านชั้นสองชั้นบนเงี้ยสวยหมดเลย
คือทุกทุกวัน เย็นๆอย่างเงี้ยเวลานุชเขามานั่งห้องนั่งเล่นเขาก็จะสวยอะสวย
จริงเหรอ
สวย
ทุกวันเลยพี่ตั้งแต่พี่เอามาลงเนี่ยฮะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จร
ใช่ฮะ
เอ้ย
ิง
แล้วผมก็เหมือนกันผมก็มานั่งดูเย็นๆผมก็มานั่งดูผมเลิกงานตีสองตีสามผมก็มาเดินอยู่ในเนี้ยฮะ
ดีใจ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากทำ คือเราอยากทำสวนเพื่อดึงให้คนออกมาใช้สวน แต่ข้างหลังเราเนี่ยเป็น private นะ คือตรงนี้จอดรถแล้วก็กันเอาไว้
ฮะฮะ
ซึ่งอันนี้มันคือ facade ที่เราสามารถดีไซน์ได้หลากหลาย
ครับ
และตัวนี้ก็รู้มาว่ามันเป็นการ adapt การใช้อลูมิเนียมของ AB and W
อ่าใช่
อืม
มาเป็น facade
ครับครับ มีคนสงสัยว่าทำไมมัน
ทุกคนเลยค่ะ
ถึงไม่มีกระจกแล้วมันมีอย่างเงี้ยแล้วมันจะกั้นอะไรใครแต่จริงๆแล้วผมแค่อยากให้มันมีอะไรที่มันแบ่ง
อืม แบ่งโซน
ด้วยความรู้สึกของเรานะฮะอาจจะมองไปอาจจะโอ้ยยังเห็นรถอยู่แต่มันสำหรับผมอะมันแบ่งโซนว่านี่คือสวนนี่คือโรงจอดรถถ้ามันรวมกันมันจะดูว่าอันเนี้ยมันไหลมาด้วยอะฮะหมายถึงว่า
ใช่
<laughs> ไม่ใช่รถไหลนะแต่ว่าความรู้สึกอะฮะ
เข้าใจ เข้าใจ
อืมอืมอืม
ว่า มันแข็ง แล้วมันก็มาตรงนี้มันผสมกันโดยที่มันไม่ลงตัว พอมีปุ๊บอะแล้วยิ่งพอมีมาเสม็ดแดงมาลงอะต้องไปถ่ายจากมุมนั้นมาเข้ามาฮะมันจะรู้สึกว่าสวยมากอะ
ใช่ แล้วเวลาคุณถอยรถเนี่ยคุณอย่ามองเสม็ดแดงผมเพลินนะ
เดี๋ยวก็จะชนพี่
เดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหลมาตรงนี้จริงๆ
<laughs> ชน ใช่ใช่
ก็คืออันนี้เป็นไอเดียที่อาจจะฝากหลายๆคนเลยอะว่าจริงๆแล้วไอ้
ฮะ
partition แบบนี้ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ
อืม
facade outdoor หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
อืม
จริงๆเป็นเรื่องของ indoor เนี่ยการที่เรามี partition มากั้นแม้แต่นิดเดียวหรือแม้กระทั่งเรื่องอะไรป่ะการปูพรมเนี่ย
อ่า
มันกำหนดอาณาเขตฟังก์ชันของแต่ละโซนในบ้าน
ค่ะ
ครับใช่ฮะ
และพอแยกออกมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
ค่ะ
อ่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนสุดท้ายแล้วพี่มีความรู้สึกว่าใช้ต้นไม้หลักไม่กี่ต้น
อืมอืม อืม
กับ space ที่เราพยายามทำให้มันดูนุ่มนวล
ค่ะ
เส้นสายวงกลมหรือแม้กระทั่งการเนี่ยปูหินที่เป็นวงกลมมี curve ต่างๆเนี่ยมันทำให้สวนของเราเนี่ยมันมีความละมุนได้ไม่
ครับ
ใช่
ยาก
อืม
แล้วก็เชื่อว่าเป็นไอเดียที่หลายคนเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้จริงๆพี่อยากเห็นมุมมองจากในบ้านจัง
ไปไหมคะ
ได้เลยครับเข้ามาครับเข้ามาข้างในเลยครับพี่
โอเค งั้นเราบุกบ้านเขากันไปขอถือโอกาสแอบพาชมบ้านบางมุมได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไหนๆได้เข้าบ้านตู่แล้วเนาะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ เยี่ยมเลยแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ผมว่าหลายคนเห็นก่อนเราแล้วเนี่ยเราต้องหันไปดูที่ โอ้เป็นไง
ใช่
มันสวยจริงๆพี่ดุ๊กหนูก็ชอบมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็นั่งมองแล้วก็แบบบอกพี่ตุ๊กสวยอ่ะสวยสวย
ขอนั่งหน่อยได้ไหม เนี่ยมันเป็นมุมที่แบบว่าพอมองไปปุ๊บแล้วเขาเขาแอบให้ความร่มรื่นเราในความรู้สึกนี้เหมือนเรานั่งใต้ต้นไม้นิดหนึ่งเนาะ
อืม ใช่ค่ะแล้วเขากวักวันนั้นเขากวักมือเรียกเราไงพี่ดุ๊กใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่จริงๆผมเข้าใจได้นะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการเลือกต้นไม้ไซส์ใหญ่ๆเข้ามาบ้านเนี่ยเป็นเรื่องต้องคิดหนัก
อืม
คือต้องบอกว่าถ้าถ้าคนทั่วไปครับพี่ดุ๊กผมว่าไม่เลือกเองนะ
อืม
โดยที่ไม่มีความรู้ไม่เคยแต่งบ้านไม่เคยอะไรเงี้ยอาจจะไม่กล้าที่จะลงต้นใหญ่ขนาดนี้ฮะมันไม่รู้ว่ามัน safe หรือเปล่าแล้วมันจะแบบใหญ่เกินไปไหมแล้วก็กิ่งก้านมันจะมา
มันจะอ่า
เป็นยังไง
นู่นนี่นั่นเราดูแลไม่เป็นเราก็เลยจะแบบไม่ไม่ผมผมคิดไว้นะว่าลงใหญ่สุดอะประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งของชั้นสองอะฮะแค่นั้นอะพอแล้ว
กังวล อ่าทีนี้เราเราเราลองจินตนาการว่าถ้ามันแค่ครึ่งหนึ่งจริงๆเห็นป่ะ
อืม
ตรงนั้นมันจะโบมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าพอมันสูงแล้วกระจกข้างในมันสูงขนาดเนี้ยมันกลายเป็นว่าเรามองแล้วเราเห็นมันเต็มบานข้างในเนี้ยฮะ
เห็นจากทุกมุมมอง
มันเห็นทั้งต้นด้วยแล้วเห็นจากทุกมุมมันกลายเป็นว่ามัน
ซึ่งอันนี้เข้าใจได้เป็นสาเหตุที่ตู่เดินวนแล้ววนอีกแล้วแบบว่ามันยังไงดีพี่ดุ๊กมันยังไงดี
พี่ดูแล้วตอนที่พี่ดูกลับไปแล้วนะคะ
ผมชอบผมชอบ
อืม
ก็ขับวนกันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
เขาต้องดูให้มั่นใจ
ใช่เพราะมันลงแล้วมัน
ใช่ค่ะใช่ใช่
มันเปลี่ยนใจ
มันอยู่กับคุณ
เปลี่ยนไม่
ไม่ได้แล้วนะ
ตลอด
ได้
มันยากอ่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมก็ concern เพราะผมจะไม่แบบว่าโอ้ยจะต้องแบบนี้แบบนี้
ฮะ
อืมอืม
เป็นสไตล์ที่เราอยากได้มันมันไม่ใช่บ้านของเรามันคือบ้าน
ฮะฮะ ฮะ
ค่ะค่ะ
ของคุณ
ครับ
แต่ในบางเรื่องก็จะพยายามอธิบายจนให้เข้าใจว่า
ครับ
มันอย่างนี้สิ
โอเคแล้ว
และสุดท้ายคุณคุณโอเคกับผมไหมฮะที่ผมเอาต้นนี้มา
ใช่ใช่
โอ้
โอเคมากครับคือพี่ดุ๊กเลือกได้ดีสายตาแหลมคมสุด
ย เทส
โอ้โห
เทสพี่ดุคือแบบสุดยอด
ๆจริงๆ ไม่แล้วอยากจะบอกคือคนเห็นรายการนะเห็นแค่แวบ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 ใช่ป่ะรายการมันสั้นๆพี่ดุ๊กคืออยู่ทั้งวัน
อยู่ข้างนอกนั่งข้างนอกทั้ง
<laughs>
ผมไม่เคยเห็นใครคือแม้แต่ผู้รับเหมาหรืออะไรเงี้ยถ้าเราจ้างเขาอะเขาก็จะมาเขาก็จะบอกทีมเขาเออเดี๋ยวทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมถามพี่ดุ๊กบอกว่าพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กอยู่ทั้งวันเลยอะพี่ผมยังเกรงใจเลยอะว่าผมควรจะต้องไปนั่งอยู่กับพี่ดุ๊กข้างนอกด้วยทั้งวันแล้วพี่ดุ๊กแบบถ้าไม่ใช่สายตาพี่เล็งอะคนอื่นก็เล็งไม่เหมือน
วันทั้งแบบ
มันเหมือนพี่วาดรูปอยู่พี่ตู่
ทุกมุม ทุกต้นแม้แต่ต้นเล็กเท่านี้พี่ดุ๊กแบบหันอย่างนี้คือแบบมันมันแล้วมันออกมาเป็นงานอาร์ตจริงๆครับพี่สุดยอด
อืม จริง
ความตั้งใจของพี่คือพี่รู้สึกว่าพี่วาดรูปอยู่
อืม
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าพี่กำลังเลือกสีเขียวตรงนี้สีม่วงตรงนั้น
อืม
ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนไปวางปุ๊บมันเหมือนมันไม่ใช่เราก็ไปขยับพู่กันเราอะ
ฮะ
อ่า
ในความ
ฮะ
อ่า
คิดของ
ฮะ
อ่าค่ะ
พี่เพราะฉะนั้น พี่จะพูดเสมอเลย
ฮะ
ว่ามันคืองานศิลปะของพี่
อืม
ขอบคุณที่ให้พี่ได้สร้างงานศิลปะไว้ที่นี่
โอ้ยขอบคุณครับพี่ดุ๊กขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
ครับ
ครับที่มาสร้างงานศิลปะพี่ไว้ครับ
ค่ะพี่ดุ๊กที่แบบ มาสร้าง
แต่ยังมีอีกหลายมุมมองแล้วไหนๆมาบ้านเขาแล้วขอ
ฮะฮะ
ขอดูหน่อยสิ
มาเลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยครับต้องไปดูต้อง
วันนี้สวยมาก
อันนี้สวย
สวยครับสวยครับ
อันนี้เป็นอะไร storage เหรอ
อันนี้ใครมาก็แบบโอ้ว้าวอย่างนี้ทุกคน
ใช่
และอันนี้คือที่พี่แนะนำใช่ไหม
ใช่ครับของอันนี้ของ
ใช่ค่ะเอ
A B and W
เอ บี แอนด์ดับเบิลยู เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องแบบอะปล่อยเขาคุยเพราะว่าเขาต้องการฟังก์ชัน
อืมอืม
ซึ่งฟังก์ชันในการที่เขาจะใช้ในห้องนี้มันคือทาดาม
เป็น
storage
storage ครับเป็นเก็บอาหารเป็น grocery อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือน grocery เก็บอาหารแห้ง
เฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอะคือแทนที่เป็นตู้เราก็ทำเป็น shelf เดินเข้าไปเลือกเก็บของได้เต็มไปหมดแล้วก็ปิด
ค่ะ
ไม่มีประตูปิดมันก็ไม่สวยโซนนี้มันก็เป็นโซนที่ดูรกๆใช่ฮะ
ถูก นี่ปิดกันลกเอ้า
พี่ดุกแล้วหนูอะเป็นคนอยากได้อะไรลอนๆอยู่ในบ้านมากพี่ตู่
หืม
เนี่ยเขาชอบลอน
ไม่ให้เลยหนูชอบลอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเอาไปใช้สร้างความ private ได้
ใช่ใช่ครับ
รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าพี่เข้าใจไม่ผิดมันคือรุ่น Euro Light
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ เฮ้ยมันก็รุ่นเดียวกับที่ใช้ตัว facade ด้านนอก
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นก็ adapt ไปใช้เป็น facade ด้านคือมันปรับใช้ได้หลายฟังก์ชันเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ เอ บี แอนด์ ดับเบิลยู ที่อยากจะแนะนำเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม ฮะ
ความ slim ของเขาอะสิบแปดมิลลิเมตรอะแบบ
อ่าใช่
ใช่ฮะ
มันเพิ่มมุมมองเรียกว่าคือกว่ารุ่นอื่นเนี่ยเพิ่มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเราจะ take view แล้วอันนี้เป็นใสอะนึกออกป่ะ
อืมฮะ
ค่ะ
โอ้โหมันมันรู้สึกโปร่ง
ใช่ฮะนี่มัน
โล่งโล่ง
โล่งสบายตา
มันสลิมมากแล้วมันเลื่อนมาได้สุดเลยครับพี่ดุ๊ก
ฟรึบ เปิด space ได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือรุ่นนี้พอปิดปุ๊บ ตรงนั้นคุณรีดผ้าใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
คุณก็กันไม่ให้กลิ่นมันออกไปกวนเพราะคุณทำกับข้าวตรง
ใช่
ใช่ใช่
นี้ไง เนี่ย
มันก็คือสนิทเลยครับไม่ด้วยความที่เขามียางมีอะไรเก็บเรียบร้อยข้างในมันปิดไปปุ๊บเสียงก็เงียบ
ถูกต้อง ย่องขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหม
ได้เลยครับ
มันเป็นมุมหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะเชื่อมต่อสวนเราได้อีกนะเดินขึ้นลงบ้านเราก็จะยังคงเห็นความเขียว
ใช่ฮะ
ดุ๊กปรับให้ อี พี นี้นะผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่รู้สึกว่าเอ้ยสเปซของบ้านเราอ่ะมีประมาณหนึ่ง
ครับ
ไม่มากไม่น้อยเกินไป
ค่ะ
ครับ
แล้วเราจะตัดสินใจเลือกต้นไม้ยังไงให้มันเหมาะสมพอดี
ครับมันเป็นสวนที่ พูดแล้วมันดู cheesy นะ แต่มันเป็นแบบสวนในฝันนะพี่
ว้าว
อืม
ถ้าถ้าจะมีบ้านแล้วคิดว่าจะทำสวนจริงจัง เออ มันต้องเป็นอย่างเงี้ย มันลงตัวมากเลยผมที่ผมบอกว่าผมกลับงานจากงานมาตีสองตีสามผมมายืนดูอะเพราะผมไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะมีบ้านที่มีสวน
อืม
<laughs> สวนสวยขนาดนี้พี่
โอ้ย
อืม
จริงๆจริงๆชอบมากพี่
ดีใจจัง ดีใจดีใจจริงๆนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
แล้วมันบวกกับความความชอบของสไตล์ของเราแล้วก็ของพี่ดุ๊กอะค่ะมันดันเหมือนเหมือนพอเชื่อใจพี่ดุ๊กแล้วเราก็เข้าใจว่า
อืม
taste พี่ดุ๊กเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่ดุ๊กมาจัดการให้เราแบบอืม
อืม
สวยมาก
นี่ดีใจ
happy มากครับ
สวยมากจริงๆเลยค่ะ
ดีใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
อืมขอบคุณนะ
ครับดีใจ
ครับขอบคุณ
คะ
จริงๆใช่ดุ๊กปรับให้
ครับ
อี พี นี้คือหนึ่งในงานศิลปะที่ผมมอบให้ตู่กับนุชครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ